อัปเดตในกรณีของแฟรงก์กับตะวันในเรื่องของการฝากขัง พรุ่งนี้จะครบการฝากขังแล้ว พนักงานสอบสวนก็ต้องไปขอฝากขังต่อผลัดที่สองหรือไม่ อันนี้ก็ต้องดู ซึ่งถ้าฝากขังผลัดที่สองแล้วศาลไม่ได้ให้ประกันตัวออกมาสู้คดีนอกเรือนจำเนี่ย ก็ต้องอยู่ต่อไปในโรงพยาบาลของธรรมศาสตร์นะครับ ก็รักษาตัวต่อ ทีนี้เนี่ยคุณพ่อเขาก็ไปยื่นขอประกัน น่าจะเป็นการรับรองแหละว่าเออเฮ้ยไม่อยากจะให้มายุ่งเรื่องการเมืองละ จะควบคุม หลายคนก็สงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ควบคุมไม่บอกลูกซะตั้งแต่ตอนโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองปล่อยให้ทำกระทำผิดซ้ำต่อจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนั่นก็บอกว่าถ้าคุณพ่อคุมได้เนี่ยคุณพ่อให้ลูกกินข้าวก่อน ไม่ต้องรอให้ประกงประกัน ถ้าเป็นห่วงสุขภาพลูกจริงๆแล้วสามารถควบคุมลูกได้ สั่งการลูกได้ ให้ทุกคนเขาเชื่อ ให้ศาลท่านเชื่อ ก็บอกให้ลูกลองกินข้าวก่อน ถ้ายังบอกให้ลูกแค่กินข้าวไม่ได้ จะไปห้ามพฤติกรรมลูกได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ต ไม่ไม่ใช่ผมนะ ก็ชาวเน็ต อืม ก็น่าคิดว่าถ้าสมมติว่าศาลไม่ให้ประกัน เราก็จะปล่อยให้ลูกตัวเองอดข้าว ถ้าตัวเองสั่งลูกตัวเองได้ มั่นใจว่าสามารถควบคุมลูกตัวเองได้ ก็บอกให้ลูกกินข้าวก่อน อันดับแรกเนาะ อ่ะ ก็ต้องดูนะครับ วันพรุ่งนี้ศาลมีนัดฟังเนี่ย ช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่ง ทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่าจะศาลท่านจะเมตตาประกันให้ประกันตัวออกมานอกเรือนจำหรือไม่ หรือพนักงานสอบสวนเนี่ยจะมีการฝากขังในผลัดที่สองต่อหรือไม่ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เขาก็จะครบผลัดหนึ่งผลัดแรก